สวัสดีครับ พบกับช่องโชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับ ของคนรักวัวนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาตัด หญ้าเนเปียนะครับ ที่ปลูกไว้อยู่ในฟาร์มนะครับ หญ้าเนเปียนะครับ ในช่วงนี้ก็ ขาดแคลนน้ำนะครับ เนื่องจาก หน้าแล้งนะครับ ก็อาศัยรดน้ำนะครับ รดวันเว้นวันนะครับหญ้าก็ จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ พอได้พอมีนะครับ ให้กินบ้างไม่ขาดแคลนนะครับผม เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาสับนะครับ มาสับนี้เราจะใช้เครื่องสับนะครับ เครื่องสับย่อยนะครับ เครื่องสับตัวนี้นะครับ ก็จะสับดีนะครับ เป็นเครื่องสับสี่ใบมีดนะครับ นี่นะครับ ใช้มานานหลายปีแล้วนะครับ ตัวนี้ ใช้มาตั้งแต่เปิดฟาร์มใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องสับตัวนี้ใช้ทนมอเตอร์ประมาณ แรงครึ่งนะครับ ก็จะใช้ ประจำนะครับ ใช้ทุกวันนะครับ สับหญ้าเนเปียนะครับ นี่นะครับ ในการสับเราก็จะสับ ยัดเข้าไปแล้วก็สับนะครับ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะครับ สับเสร็จแล้วก็ตักให้กินได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอาหารวัว ในรอบเย็นนะครับ การให้อาหารในรอบเย็นนะครับ หลังจาก ปล่อยข้างนอกนะครับ เดินออกกำลังกายช่วงเย็นก็ไล่เข้าคอกเสร็จแล้วเราก็มีอาหาร หญ้าให้กินนะครับหญ้าสับให้กินนะครับ ถ้าวันไหนที่ไม่มีหญ้าสับเราก็จะให้เป็น หญ้าแพงโกล่านะครับแพงโกล่าที่ปลูกไว้ก็มีนะครับ แต่ว่าวันนี้มีเนเปียก็ให้กินเนเปียนะครับ สลับกันไปนะครับ แล้วแต่ละวันนะครับ เนี่ยนะครับ การเลี้ยงวัวก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีหญ้าให้กิน มีอาหารข้นมีอาหารเสริมให้เขากิน ฉีดยาตามรอบ ฉีดวัคซีนตามรอบ ฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธินะครับวัวก็จะทำให้วัวอ้วนนะครับ จะทำให้วัวสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ถามว่าฟาร์มของเรานี่ประสบปัญหาเรื่อง โรคระบาดบ้างไหมก็มีนะครับในช่วง lumpy skin นะครับ เราก็เนื่องจากสมัยนั้นเรายังไม่มีวัคซีนนะครับ ก็วัวที่นี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องรีบทำวัคซีนนะครับ สูตรของการให้อาหารวัวนะครับ ก็แล้วแต่ฟาร์มไหนที่เลือกใช้ยังไงนะครับ แต่สำหรับที่นี่นะครับที่ฟาร์มโชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มของเรานะครับ เลือกที่จะให้อาหาร ข้นกับหญ้าสดนี่ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นั้นในช่วงเช้าเราจะให้เสร็จก็ ปล่อยลงแปลงเดิน แล้วก็ถ้าไม่แปลงเดินก็หมายถึงว่าแปลงที่มีหญ้าหรือไม่มีหญ้าก็ได้นะครับ ปล่อยให้เขาเดินสนามนะครับ แล้วก็มีรางฟางนะครับ ใส่เอาไว้ให้เขากินนะครับ เมื่อเขาเดินเสร็จแล้วเขาก็จะกินด้วย เดินด้วยนอนด้วยอยู่ในนั้นนะครับ ปล่อยให้เขาไม่ เครียดนะครับ หลังจากเขาปล่อยให้เขาอยู่แบบอิสระข้างนอกนะครับ เมื่อตอนประมาณตอนเย็นนะครับ เราก็จะไล่เข้าคอกนะครับ เพื่อที่จะให้กินอาหารเสริมกับอาหารข้นและก็หญ้าสดนะครับ อีกรอบหนึ่งคือตอนเย็นนะครับ เมื่อให้กินอาหารสดและ หญ้าฟางหญ้าสดเสร็จแล้วเราก็ ใส่ฟางต่อเลยนะครับ ใส่ฟางเอาไว้ให้เขากินทั้งคืนนะครับ แล้วแต่นะครับ บางทีเขากินอาหารสดหญ้าสดเสร็จแล้วเขาก็นอนนะครับเขาก็นอนแล้วก็ลุกมากินอีกทีก็ประมาณดึกๆนะครับ 2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยเขาก็กินนอนกินนอนจนถึงเช้านะครับ ตอนเช้าเนี่ยประมาณ 7-8 โมงเอาประมาณ ตี 5ถึง6 โมง 7 โมงนะครับเขายังไม่ลุกนะครับวัวที่ฟาร์มของเรานะครับเขายังนอนอยู่ และประมาณ8 โมง ประมาณ7 โมง 8 โมงเขาก็จะลุกขึ้นมากินอาหารข้น และก็หญ้าสดต่อนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับวัวก็จะไม่งอแงนะครับ ให้อาหารตามเวลานะครับ ตามเวลา เขาก็จะไม่ดื้อนะครับ เขาก็จะไม่ อะไรมากมายนะครับ การเลี้ยงก็ ปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่สำคัญเราก็ต้องมีแปลงหญ้าเป็นของตัวเองนะครับ เพื่อลดต้นทุน เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อหญ้าจากที่อื่นมาให้นะครับ เมื่อเรามีแปลงหญ้าเป็นของตัวเอง เราก็สามารถที่จะตัดให้เขากินได้เลยนะครับ แต่การให้อาหารให้หญ้าสดเราก็จะให้อยู่ในประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ให้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ให้อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าให้กินอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะครับ การกินก็กินให้เขากินได้ทุกวันนะครับ ก็อยู่ในประมาณนี้นะครับ เมื่อเขากินอิ่ม กินอิ่มอยู่ได้กินฟางเข้าไป มันก็จะช่วยระบบขับย่อยนะครับ เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ เราก็จะทำแบบนี้ นะครับ ทุกวันนะครับเป็นกิจวัตรไปนะครับ เลี้ยงวัวยังไงให้อ้วนก็เลี้ยงอยู่ในประมาณนี้นะครับ สไตล์มันเป็นไลฟ์สไตล์ของการเลี้ยงนะครับ เราอาจจะไม่มีขีดจำกัด ไม่มีคำเจาะจง ไม่มีคำว่าอย่างนั้นถูกอย่างนี้ผิดนะครับ ก็แล้วแต่ฟาร์มไหนเกษตรกรคนไหนนะครับ ที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในฟาร์มของตัวเองนะครับ เราก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ สามารถที่จะเอาไปเลียนแบบทำได้นะครับ การเลี้ยงวัวก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ อาหารครบวัคซีนครบ ยาบำรุงครบ ก็โอเคนะครับ ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าการเลี้ยงก็ ไม่ง่ายนะครับก็ไม่ยากนะครับผม นะครับ การที่ว่าวัวผสมติดยากบางทีก็มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่าบางทีก็อยู่ในระบบสืบพันธุ์ของตัววัวด้วย อันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นกับอะไรกันแน่นะครับ เราก็ต้องพิจารณาดูนะครับ บางทีหญ้าสด หญ้าก็สมบูรณ์ อาหารก็ ไม่ขาดนะครับ แต่ว่าวัวไม่ท้องวัวไม่สัตว์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ให้หมอเขามาซาวตรวจภายในดูนะครับ ว่าภายในวัวเนี่ยเป็นยังไงเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีวิวัฒนาการการเลี้ยงวัว ด้วยเครื่องซาวนะครับ ใช้หมอที่มีเครื่องซาวมาดูนะครับผมที่ฟาร์มก็จะใช้แบบนั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณ และสวัสดีไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกถูกใจอันใดก็ขอ อภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ด้วยนะครับช่อง YouTube โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ 0955833245 นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ